สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทดลองหลอมโลหะนะฮะกับเตาอีกไซส์หนึ่งก็คือเป็นเตาตัว ขนาดใหญ่ขึ้นนะฮะก็คือเป็น Grand Crucible หรือว่า เตาหลอมสำหรับโลหะพวกจำพวก Copper Base Alloy ซึ่งวันนี้เราจะมาทดลองหลอม โลหะตระกูลทองเหลืองนะฮะที่เป็นรูปแบบ Ingot รุ่น ซี เก้า นะฮะ จำนวน สองร้อย กิโลกรัมนะฮะกับเตาตัว Grand Crucible นี้นะฮะว่า จะใช้ระยะเวลาในการหลอมเท่าไหร่ ใช้เชื้อเพลิงเท่าไหร่นะฮะ ทีนี้ เเรามาดูเตาเบื้องต้นก่อนว่าเตามีขนาดเท่าไหร่นะฮะ เตาขนาดความสูงด้านนอกเนี่ยจะสูงประมาณ แปดสิบเก้า เซนติเมตรนะฮะ ส่วน ความกว้างด้านใน สามารถเปิดได้นะฮะ ไดมิเตอร์ด้านในนะฮะ ก็จะมีความโตอยู่ประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบเอ็ด เซนนะฮะ ก็จะบรรจุเบ้าที่ขนาดความโตประมาณ ใส่น้ำทองประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนะฮะ ส่วนความลึกนะฮะ ความลึกจะลึกประมาณ แปดสิบ เซนติเมตรนะฮะ ซึ่งผนังข้างในนะฮะ ก็จะใช้เป็น ปูนทนไฟรุ่นทนอุณหภูมิประมาณอ่ารุ่นทนไฟเนี่ยปูนทนไฟเนี่ย ทนอุณหภูมิที่ หนึ่งพันห้าร้อย องศานะฮะเพราะว่าอุณหภูมิสะสมสูง ส่วนฝาครอบนะฮะก็สามารถเปิดแบบกระดกได้นะฮะแล้วก็มี blanket รองข้างล่างนะฮะเพื่อกันการสึกกร่อนนะฮะผมจะใส่ blanket ไว้ให้อีกตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นฝาก็จะทนมากขึ้น การหลอมเราก็จะใช้เป็นแก๊ส แอล พี จี ถังใหญ่นะฮะ ขนาดบรรจุ สี่สิบแปด กิโลกรัม ทีนี้เบ้าที่ใช้ในวันนี้ ก็จะเป็นเบ้าตัว เอ เอ็กซ์ สองร้อย นะฮะ ไดมิเตอร์ของเบ้าอยู่ที่ประมาณ สามสิบ แปด กว่าๆก็ประมาณ สามสิบ สามสิบเก้า เซนนะฮะ ไดมิเตอร์ของเบ้านะฮะ ความสูงของเบ้า เบ้าสูงอยู่ประมาณ ห้าสิบเอ็ด เซนนะฮะ เบ้าสูงอยู่ประมาณ ห้าสิบเอ็ด เซนนะฮะ ส่วนที่รองก้นเบ้านะฮะก็จะมีความสูง สิบห้า เซนเราก็แถมให้ด้วยนะฮะ ซึ่งจะมีอยู่ในเตา วิธีใช้ก็ เหมือนเดิมครับ เอาตูดเบ้าวางลงไปในเบ้าก่อนนะฮะเพื่อเป็นตัวรองรับตัวของเบ้าเองนะฮะ วางให้ตรงกลาง พอวางได้ตรงกลางจากนั้นเพื่อกันให้กันเวลาเบ้ามันจะติดกับตัวที่รองก้นเบ้า ก็ใช้พวกฉนวนหรือพวก แบงเก็ตพวกเนี้ย รอง ไม่ให้เบ้ามันสัมผัสกับตัวรองเบ้าอีกทีหนึ่งแล้วถึงเอาเบ้าวาง จากนั้นเราก็จะนำเบ้าเนี่ย ใส่ไว้ในตรงกลางของตัว เตานะครับ วางให้อยู่ตรงกลางเลยนะฮะ ซึ่งระยะไฟวิ่งตรงนี้ก็จะมีระยะ ระยะขอบด้านในเนี่ยเฉลี่ยแล้วก็ทางที่จะให้ไฟวิ่งก็อยู่ประมาณหกเซนติเมตรนะฮะส่วนความสูงระหว่าง ปากเบ้ากับขอบเตานะฮะก็รักษาความสูงไว้ให้อยู่ประมาณสัก สิบเซนนี่ก็ ระยะสูงอยู่ที่สิบเซนก็ไฟวิ่งได้ปกตินะฮะ <coughs> จากนั้นเดี๋ยวเราก็นำโลหะจำนวนสองร้อยกิโลกรัมบรรจุเข้าลงในเบ้านะฮะ ส่วนเซตหลอมอ้อมมาทางฝั่งข้างหลังเซตหลอมนี่ก็จะใช้ร่วมกันก็คือ เป็น หัวหลอมนะฮะ เป็นหัวหลอมที่ มีท่อทดลมหรือว่าข้อทดลมเนี่ย ตั้งแต่ขนาดห้านิ้วทดลมลงมาเพื่อทำให้ระยะเวลาการในการหลอมดีขึ้น ต่อกับ blower ขนาดสี่นิ้วนะฮะส่วนแก๊สก็จะต่อกับชุด ball valve ไว้ให้นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าวิธีสาธิตการจุดเตานั้นเป็นยังไง ตอนนี้ก็ ทางทีมงานขออนุญาตนำเอา โลหะนะฮะลงในเบ้าก่อน เวลา เวลาตอนนี้ก็บ่ายสองครึ่งนะครับ ทีนี้เราจะมา สาธิตการจุดกันนะครับว่าการจุดเตาครูซิเบิลขนาดสองร้อยกรัมขนาดใหญ่ของเราเนี่ย มีวิธีการจุดยังไงนะฮะอันดับแรกก็คือต้องมาเปิดฝาก่อนนะฮะใช้ตัวคานกระดกเปิดฝาให้เกือบสุดเลยนะฮะ เสร็จแล้วก็จุดไฟใส่กระดาษหรือว่าใส่วัสดุที่มีเชื้อเพลิงพวกนี้ให้มีเปลวนะฮะโยนไฟลงปล่องข้างๆตรงข้างหัวหลอม ทีนี้ก็วกมาเปิดบอลวาล์ว เพื่อให้ไฟลุกติดนะ สูงพอสมควรนะฮะหลังจากนั้นก็ ค่อยเปิด blower นะฮะ ทีนี้ก็เปิด blower ได้เลยนะ ตอนนี้เราเริ่มจุดกันที่ บ่ายสามกับ สิบห้านาทีนะฮะ ตอนนี้บ่ายสามกับสิบห้านาที เราจะมาดูกันนะว่าใช้เวลาเท่าไหร่ในการหลอมนะฮะ ตอนนี้ก็ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงกับเก้านาทีนะฮะกำลังจะประมาณหนึ่งชั่วโมงกับสิบนาทีก็ถือว่าหลอมละลายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะว่าสังเกตจากควันที่ออกมานะฮะว่า เป็นควันที่เกิดขึ้นจากการหลอมที่อุณหภูมิที่จัดที่สุดของการหลอมครั้งนี้นะฮะซึ่งสรุปแล้วใช้ระยะเวลาทั้งสิ้นก็คือหนึ่งชั่วโมงกับเก้านาทีนะเดี๋ยวเรามาดูอุณหภูมิกันก่อนที่เราจะไปตักเทนะฮะ อุณหภูมิที่เราหลอมได้ก็คืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ องศานะฮะเอ้ย หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแบบเจ็ดสิบหก องศาครับ